โอ้ยเพิ่นสิมาจับเข้าเรื่องอีหยังเออหลานเคยจับแม่ยาไปแม่
จับขอเด้อ
ยาเฒ่านี่ยาเฒ่า ยาเฒ่าครับ บักกดข่า <laughs> เอ้ยบักกดข่า บักกดข่าป่าบ่นี่ หวานบ่ ว่า อืม ครับ มันเป็นศาสตร์บ่ครับนี่
เป็นสา มันเป็นธงให้เพิ่น
โอ้ ส่วนเฮ็ดเป็นลายช้างเนาะ
แม่น
ลายช้างสวยงามครับ
นั่นปีนี้เพิ่นได้มา
นี่
ผืนสี่บ่
อ๋อ
ปีกายย่าได้มาสองปีนี้ได้ผืนเดียว
ครับ ครับผม นี่แหละครับของย่าเพิ่นครับ
เทื่อที่สอง
ครับ
นี่ย่าห้อยมาใส่
อันนี้เป็นดอก
อันดอกสะแบง
ดอกสะแบง
ย่านี่ล่ะห้อยมาใส่นี่
<laughs>
นี่บ่คนขา
บ่คนขา เออ เป็นอาหารบ้านบ้านเรา
เออนี่อันนางมัทรีคณะสลีออกป่าหาเก็บหมากไม้
อ๋อ
อันนี้
ครับ
หมากไม้
มันเป็นอิหยังเกาะ ประวัติศาสตร์บ่ มันเป็นหยังเกาะ
แม่นเป็นประวัติศาสตร์เป็นของพระเวท
อา ความ ความเล่ากันมา
พระเวทออกแม่นเรามา
ครับผม
พระเวทเพิ่นออกจากเมียง
ครับ
อันเพิ่นกับนางมัทรีไปหาเก็บหมากไม้มา
ก็ ก็ได้บักหดข่านี่ล่ะติ
ได้ได้มาทุกอย่างล่ะหาหมากไม้ก็
ครับ
เออจังว่าเพิ่นเลี้ยงพระเวทเนาะ
อา
เออนางมัทรีก็เลยได้ออกไปอยู่กับพระเวทเพิ่นไล่ออกจากเมียงนะ
ครับ มื้อแลงเราจั่งสิ ช
มื้อแลงเราก็ไปแห่เพิ่นตั่วเนาะ
ไปแห่เชิญผะเหวดเข้าบ้านบ่ครับมื้อแลง
แม่นเชิญพระเวทเข้าเมียงมื้อแลง
อ๋อ ครับ พู้นล่ะทางทิศตะวันออกบ้านเราพู้นเนาะ
<laughs> ดี
เอ้า มื้อแลงจั่งสิพาพี่น้องไปเชิญผะเหวดเข้าบ้านครับ เข้าเมือง อา
ถนนดอกไม้
นี่นะครับเฮ็ด
น้ำหอมหดเพิ่น
ครับผม
นี่สร้างคุณยายตีเฮ็ดมา
อันนี้ อันนี้เป็นของย่านะครับ ของย่า ของย่าติ๊กมานะครับ
ยาของยาตี
ย่าติ๊กมาถ่ายเบิ่งครับ เป็นช้างเนาะ รูปช้าง
เป็นรูปสร้าง
เขาเอิ้นอิหยังครับนี่
อันนี้
เขาเอิ้นอิหยัง ผ้า
อันนี้เพิ่นเฮ็ดผ้าอันเพิ่นเอิ้นผ้าอันใดน้อห้อยอันธงธงเพิ่นเอิ้นว่าธง
โอ้ผ้ากระทงเนาะ
แม่นเอิ้นผ้ากระทง
อาผ้ากระทงครับ นี่ครับ ผ้ากระทงสวยงามครับ แต่ก่อนเราเฮ็ด
เพิ่นมาแขวนแขวน
ปัก ปักปักไว้ตาม ตาม อั่น
เพิ่นย้านฝนห่ำแม่นย้านฝนห่ำ
บริเวณวัดเนาะครับเนาะ อา ๆก็เลยมาไว้นี่
ย้านแดด
เอาไว้ในศาลาว่าซั่นเถาะไป นี่ครับ นี่ครับคือเวทีกรรมทางศาสนา ประเพณี วัฒนธรรมของอีสานบ้านเรา บุญเดือนสี่เนาะแม่เนาะ บุญผะเหวดเพิ่นว่าเนาะ บุญผะเหวดครับบ้านเราครับ
พระเวท
บ้านสะคอนครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแต่ละกัณฑ์แต่ละกัณฑ์เนาะคืออันแม่นหยังเกาะ <laughs> ผะเหวตบ่ครับนี่
อันนี้ผ้ามาหน้า
อาๆ
ผ้ามาหน้าจะไปขอนางขอนางมาดี
อา
ไปขอนางอันเฮ็ดหงสลี
ครับอ๋อพราหมณ์พราหมณ์พราหมณ์มาเป็นฤาษีเนาะ นะครับ แต่ละแต่ละกัณฑ์แต่ละกัณฑ์มีเรื่องเล่ามีประวัติศาสตร์มาเดะครับ นี่นะครับย่าเพิ่นพาย่างไปเบิ่ง อ๋อนี่ไปขอไปขออ๋อเพิ่นขอได้นาง นะชูชกเนาะ
จกเพิ่นได้แล้วเพิ่นขอได้แล้ว
เจ็ดสิบเก้าพระคาถาติ จักอันไหนแหน่ <laughs> นี่นะครับอันนี้คือ เริ่มจากไสครับเนี่ยกัณฑ์เนี่ยเริ่มจากไส
มันจะมือหัน
ครับ
ยาเพชรก็หน่อย มันเป็นถิ่มกวางไว้เฮียนน่ะยา
ห้อยดอกสะแบงนี่ สีแดงครับ อันนี้เป็นแต่ละกัณฑ์แต่ละกัณฑ์เนาะคืออันแม่นหยังเกาะ <laughs> ผะเหวตบ่ครับนี่
อันนี้ผ้ามาหน้า
อาๆ
ผ้ามาหน้าจะไปขอนาง ขอนางมาดี
อา
ไปขอนางอันเฮ็ดหงสลี
ครับอ๋อพราหมณ์พราหมณ์พราหมณ์มาเป็นฤาษีเนาะ นะครับ แต่ละแต่ละกัณฑ์แต่ละกัณฑ์มีเรื่องเล่ามีประวัติศาสตร์มาเดะครับ นี่นะครับย่าเพิ่นพาย่างไปเบิ่ง อ๋อนี่ไปขอไปขออ๋อเพิ่นขอได้นาง นะชูชกเนาะ
จกเพิ่นได้แล้วเพิ่นขอได้
เจ็ดสิบเก้าพระคาถาติ จักอันไหนแหน่ <laughs> นี่นะครับอันนี้คือ เริ่มจากไสครับเนี่ยกัณฑ์เนี่ยเริ่มจากไส
มันจะมือหัน
ครับ
ยาเพชรก็หน่อย มันเป็นถิ่มกวางไว้เฮียนน่ะยา
ห้อยดอกสะแบงนี่ สีแดงครับ